โอเคนะครับกล่าวสวัสดีคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผม Furry เช่นเคยนะครับใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้ววันนี้ผมอยู่กับใครครับแน่นอนครับผมนะผมอยู่กับสี่ภรรยาหรือภรรยาผมเองนะครับทักทายเขาหน่อยครับ
อุ้ยตัวอะไรมา
ยังไม่มีเธอยังไม่มี นี่ครับเขาเปลี่ยนอวตารนะครับ ครับ
เดี๋ยวต้าอะไรก็ใช้เดิมแค่เปลี่ยนตรงผม
อ๋อล่ะ อ๋อเปลี่ยนทรงผม <laughs> วันนี้เรามาเล่น For in the Night ใช่ไหมเธอ มันเลยชื่อถูกป่าวะ
ใช่ ก็คือการคือในป่าจบ
เดี๋ยวพูดภาษาอังกฤษไง For in the Night เลยนะ
ก็คือในป่า
โอเค9 9 9 99อ่ะ99
แบบเออ เปล่าเปล่า
นี่
เมื่อไหร่จะเช้า
ผมเจอติงกระต่ายด้วย
โอ๊ย
เธอเป็นไรอ่ะเธอเป็นไรบีบีจ๋าบีจ๋า
ป่าไม่เป็นไร ไม้มันจะเข้ากองไฟด้วย
ไม่อยากมันเข้าเด็กมันชอบกิ้งอยู่เนี่ย
วิ่งหา
เอออย่าพูดเหมือนอีกนะตอนนั้นอ่ะไกลอีกแม่งมันพูดคำหยาบใส่
วิ่งหาไฟค่ะ
ตอนนั้นผมอ่านคลิปไกลอีกไงแต่ไม่ลงเพราะว่ามันพูดคำหยาบเยอะเกินมันทำไม่ได้
เชฟ เราก็ได้เฮ้ยเธอมา
เฮ้ยเฮ้ยห้องบอก เบบี้โอนันเดินอยู่ไหน
โอ๊ยโอ๊ยจะตาย
เอาเนี่ย เอาแล้วเนื้อ เอาเนื้อไม่ดบ
แล้ว
เอาเนื้อไม่ดบ ไม่ดบ
เนี่ยดอกชิ้นหนึ่ง
ชิ้นหนึ่งก็อย่างดีผมทำไมสัตว์พวกนี้มันน่าด้านจังวะ
ไม่ตายก็ตาย
วางไว้ในนี้วางไว้กองไว้กองไว้
หาทางกระต่ายก่อน
แล้วถามว่าทำไม พวกพี่ไม่เอาไม้ใส่กองเฟืองผมจะบอกว่า
ตัดไม้ให้หมดก่อนค่อยใส่ทีเดียวดีกว่า
เราจะพูด
รีบตัดรีบตัดรีบตัดเร็ว
ก็คือผมจะตัดไม้ให้หมดก่อน
ก่อนที่มันจะเข้าคืนที่สามเดี๋ยว กวางมันจะตาแดง
มัน นี่ครับ
รีบมาก
แล้วก็เรียนรู้ skill ได้นะครับว่า1 2 3 4เราทำไง
สวยดีๆนะ
ผมต้องไปตักตีนกระต่ายนะครับถ้ามัน drop ให้ผมนะ
ตัดต้นไม้ ตีกระต่ายจะตั้งแต่ไม่ใช่หรอ
ได้มาแล้ว ผมโคตรโชคดีอะเจอตีนกระต่ายปล่อยมาเลยนี่ผมได้ตีนกระต่ายมาแล้วเธอเอาเลยที่ผมก็
เดี๋ยวนะ ต้นกระบองเพชรหายไปไหน
อะไร
นี่ครับผมได้ตีนกระต่ายมาแล้วไงผมเปลี่ยนละ
อ่ะฮะ
ไปเจอมา
หายไปไหนก็แล้ว
ไม้หมดแล้วใช่ไหม
ยังเหลือต้นสุดท้ายเนี่ย
โอ้เหลือเนี่ย เหลือตากเลยครับ เราไม่น่าแบบเดินแบบ เดินเที่ยวผับเที่ยวบาร์นะ
ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราได้อาหารมาเล็กน้อยมากเลยซึ่งเป็นอะไรที่แย่มากถ้าเกิดไม่มีใครมาแบบมันตีตุเรานะครับ
อุ๊ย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 
อ่ะแล้วปลาที่เรือหายไปไหนบอกว่าน่ะ <laughs> เฮ้ยเธอปลาที่เรือหายไปไหนน่ะ แล้วก็อย่าลืมฝากช่องใครครับบอกช่องหน่อย
ฮะ
บอกชื่อช่องหน่อย
ไหนไหน
ใน YouTube หรือว่าจะเอาแบบฝากไว้ใน TikTok
เฮ้ยรู้แล้ว
เฮ้ยกูเปิดเพลงกูติดลิขสิทธิ์ไหมเปิดนี่ละกันอ้าวทีมงานเปิดเพลง
ไปแล้ว
เอาพอทีมงานพอก่อนแต่กูโดนลิขสิทธิ์ <laughs> พอ อยู่ไหม
ดักคนดักตกนะ
เปิดเอาตัวนะครับเราเปิดเพลงไปแล้วเมื่อกี้ แต่เปิดได้เดียวนะครับกูลิขสิทธิ์มันมีอยู่แล้วแหละ
ก็ช่องอะไรไงช่องเดิม อ่ะขอฝากช่อง TikTok แล้วกัน
ช่อง TikTok ชื่อว่า
พลอยเองฮะที่เป็นรูป
รูปไหนไม่
ตัวละคร Roblox นะ
รูปไหนไม่แน่ใจนะครับแต่หน้าครึ่งลิ้นเนี่ยนะเห็นไหมขึ้นหน้าปกนะเห็นไหม
เออ
กดเข้าไปซะกดเข้าไปซะกดเข้าไป
แล้วตรงนั้นตรงนั้นน่ะกดเข้าไปน่ะ
คนดู นั่นแหละกดเข้าไปเห็นไหมที่เมาส์ชี้อยู่เนี่ย
ตรงเนี่ย บนหัวเนี่ย
น่ะกดเข้าไปเห็นปะ
ว้าวโอ้โห ตกใจ
เราไม่ไปเหรอ
เรายังไม่พร้อมเลย
<coughs> จนนี้ผมไม่ค่อยโอเคนะครับร่างกายปวดเป็นไข้อาเจียนไม่สบายตัวร้อน
คืนนี้99คืออัปเดตทุกคนเข้าให้ทันนะ
ใช่ครับที่หมายแล้ว โอ้โหตก
มาบอกตัวเองด้วย
บอกก่อนได้แหละ
ไม่เพลิง
ได้ปืน
ไม่ใช่เพลิงไง อืตรงนี้มันคืออะไรเป็นหน้าแบบ
ดูซองกประกอบได้เลย ตอนนี้เรามีเหล็กแล้วนะครับเราจะเร่งแบบ99คืนหรือ for eternite แบบไม่เหมือนผมนะเว้ย
อุ้ยมันจะขัง
วิ่งกลับอย่างนี้เลย
ไปเด้อแพ้มา
โอ้โหแม่งสปอยวิ่งกลับเลย โอ้ยอาคาสิ
เอามันไปตัดต้นไม้
มานี่มามานี่มาผู้ช่วยตัวนี้มา อ้าวไปไหนแล้ววะ อ้าว อ้าว อ้าว
อะไรอ่ะพร้อมกับปืนเจกู
คนดูครับ ผมจะบอกกับคนดูว่า โอ้เนื้อเต็มเลย มี
หมดยัง
ยังไม่หมดมันยังไม่หมดยังมีอยู่ยังมีอยู่ เตรียมไว้ก่อน มีเลือดอยู่เว้ยเห็นไหม อี เนี่ย
ว้าวของดีของดี
เอาประกอบเอาประกอบ
โอ้เขาจะคราฟนี้เขาจะคราฟอันนี้
โอ้น่าเป็นบ้า
อืม
อะไรชิงเนี่ย
หนักตรงไหนวะ
ให้สมจริงหน่อยไง เอาไอ้
ไอ้เด้อ
โอ้ยอะไรอ่ะช่วยด้วยกูกลายเป็นชิ้นส่วนแล้ว โอ้ยคนดูช่วยข่อยเน่คนดู โอ้ยช่วยด้วยท่านผู้ชม คนท่านผู้ชมไม่ช่วย โอ้ย
จะเสร็จเหล็ก
ร่างกายกู แม่งโดนย่อยไปแล้ว
อ๋อ
Emotional damage.